สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้กับตอนหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ก่อนอื่นผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าสิ่งที่จะเล่าหรือเรื่องที่จะเล่า คือเกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์หรือพระภาวนาวิสุทธิโสพลเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม ถึงตอนนี้ท่านได้เป็นเจ้าคุณนะเจ้าคุณชั้นสามัญและเป็นเจ้าคณะจังหวัด สมุทรสงครามแต่เชื่อเหลือเกินครับผู้ศรัทธาจากทั่วประเทศรวมทั้งต่างประเทศก็ยังเรียกนามท่านติดปากว่าหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ถึงท่านจะผ่านในความเป็นพระมหาสุรศักดิ์ท่านเป็นพระครู และมาเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณคนก็ยังติดปากเรียกนามท่านหรือเอ่ยนามท่านว่า หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโขนะวันนี้เล่าเรื่องหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ ผ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งขอแนะนำเลยผมว่าหลายๆท่านที่สะสมวัตถุมงคลหรือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาสุรศักดิ์แล้ว ต้องรู้จักหนังสือเล่มนี้แต่คงมีบางส่วนวันนี้จึงไล่เรียงกันนำมาแนะนำ หนังสือประวัติและเหรียญที่ระลึกพระภาวนาวิสุทธิโสพล หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ แห่งวัดประดู่พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสงคราม อยู่ที่อำเภออัมพวาต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนว่าพระเกจิอาจารย์พระเกจิคณาจารย์ในยุคปัจจุบันหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ปัจจุบันท่านอายุ60ปีนะฮะหรือว่า5รอบล่าสุดทางวัดเพิ่งจะออกเหรียญเสมา5รอบ หรือ60ปีไปไม่นานเนี่ยนะฮะ ฉลองอายุ5รอบของท่าน หนังสือเล่มนี้ถามว่ามีอะไรบ้างบอกอะไรบ้าง ผมไล่เลียงผมนำมาเรียกว่านำมาเกริ่น ให้ท่านได้ทราบหนังสือเล่มนี้จะทำทั้งสิ้น 10,000 เล่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2561 โดยทีมงานนะฮะ ของคุณต่ายเชียงแสนขออนุญาตเรียกว่าคุณต่ายเชียงแสนว่ากับผู้เล่าค่อนข้างมีความสนิทสนมกันพอสมควรหรือคุณสุชาวด้วงแดงโชติโดยมีทีมงานและคุณต่ายเป็นบรรณาธิการเรียบเรียงโดยคุณต่ายเชียงแสน และ เป็นหนังสือต้องยอมรับว่า พิถีพิถันและเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่พิเศษคือมี3ภาษาคือไทยอังกฤษและจีนถามว่าทำไมต้องมี3ภาษาเป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า ศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ มีทั้งชาวจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซีย วัตถุมงคลหรือเหรียญที่ระลึกบางรุ่นเนี่ยฮะถ้ากล่าวถึงหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าคนจะนึกถึงวลีหรือประโยค2อันหลักๆคือ1รวยแน่นๆกล่าวถึงคำว่ารวยแน่นๆจะนึกถึงหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เหมือนกับนึกถึงยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะอีกคำหนึ่งคือฟาต้าไฉ ซึ่งเป็นภาษาจีนความหมายเนี่ย มูลเหตุเดิมเนี่ยก่อนที่จะสร้างเหรียญฟาต้าไฉเนี่ย ก็มี การเทียบเคียงกับผู้ที่รู้เรื่องภาษาว่าเอ๊ะคำไหนนะมันจะแสดงถึงความมีโชคลาภแสดงถึงความร่ำรวย แล้วก็มาจบตรงที่คำว่าฟาต้าไฉนะฮะเดี๋ยวในเล่มนี้ครับ <coughs> ในเล่มนี้ทั้งหมด นะฮะผมยกให้ดูหน้าปกอีกทีหนึ่ง อันนี้ปกหลัง ปกหลังก็จะเป็นยานมงกุฎพระพุทธเจ้าพอไล่เรียงด้านใน หนังสือนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะผมให้ดูคร่าวๆนะฮะ แล้วก็จะมีภาพสวยงาม นะฮะภาพสวยงามชัดเจน สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือปกแข็งความหนาทั้งสิ้น280หน้า น่าจะยังพอหากันได้นะฮะเพราะว่า จัดพิมพ์ทั้งสิ้น 10,000 เล่มด้วยความพิถีพิถัน ด้านในนอกจากประวัติหลวงพ่อประวัติเกี่ยวกับวัดประดู่พระอารามหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจะไล่เรียงอย่างนี้ไล่เรียงไปนะฮะอย่างนี้ตั้งแต่ อัตชีวประวัติหรือประวัติหลวงพ่อว่าหลวงพ่อถือกำเนิดยังไงนะมีความใฝ่รู้มีความ ต้องการ เล่าเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนายังไงไล่มาจนถึง ครูบาอาจารย์นะฮะของท่านรูปต่างๆอย่างในนี้จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ได้รับการถ่ายทอด วิชาตะกรุดดอกไม้ทองจากหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนลูกศิษย์สายวัดบ้านแพนจะทราบกันดีลูกศิษย์สายวัดประดู่จะทราบกันดีแล้วก็อีกสักหลวงพ่อหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเรียนวิชาเป่าทองกับหลวงปู่ทองดำ นะฮะรูปใหญ่สวยงามชัดเจนจัดพิมพ์อย่างดีมีการตรวจพิสูจน์อักษรไล่เรียงรูปภาพกันอย่างดีพอหมดจากตรงนี้ก็จะเริ่มมาเป็นภายในวัดของวัดประดู่แล้วก็จะเริ่มที่ เหรียญรุ่นแรก ปี 2553 ผมจะพูดถึงเหรียญรุ่นแรกนิดนึงอ่านไล่เรียงอ่านให้ฟังผมจำได้ว่าในช่วงปี 2553 เนี่ย หนังสือพิมพ์หลักๆที่ลงข่าวประชาสัมพันธ์ เหรียญหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ที่ออกเป็นรุ่นแรกในปี 2553 เนี่ยคือหนังสือพิมพ์คมชัดลึก ผมขออนุญาตเอ่ยนามถึงพี่แล่มจันทร์พิสาโลอดีตบรรณาธิการหน้าพระเครื่องหนังสือพิมพ์คมชัดลึก เป็นที่ฮือฮากันมากถามว่าทำไมฮือฮากันมากครับ เนื้อทองคำจัดสร้างทั้งสิ้น ถึง 449 เหรียญเนื้อเงิน 2,553 เหรียญเท่าจำนวนพศ การสร้างเนื้อเงินถึง 2,553 เหรียญในยุคนั้น ถือว่าเยอะมาก และเป็นข้อพิสูจน์ว่า ลูกศิษย์ลูกหาหรือความต้องการในการเช่าบูชาสะสม ของนักนิยมสะสมพระเครื่องหรือคนที่ศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ต้องสูงมากๆครับไม่งั้น เรียกว่าไม่มีใครกล้าสร้างหรอกครับเนื้อเงินถึง 2,503 เหรียญและจะมีเนื้อชนวนทองคำผสม 30,000 เหรียญในเล่มเนี่ยฮะ จะบอกหมด มีภาษาไทย มีภาษาอังกฤษมีภาษาจีนมีรูปคมชัดและย้ำเลยนะครับ ครบทุกเนื้อหา ครบทุกเนื้อหาไม่ว่าเป็นเนื้อทองคำเป็นตะกั่วรองพิมพ์มีให้ดูหมดแล้วก็จะไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเป็นเหรียญเสมาหรือว่าที่โด่งดังของท่านก็คือ เหรียญเศรษฐี นะนอกจากเหรียญเศรษฐีแล้วก็ จะมาเป็นฟาต้าไฉ ฟาต้าไฉปีพ.ศ. 2556 เนี่ยแหละครับ หลายๆคนพูดตรงกัน ว่าเนื้อทองคำเนื้อหลักๆอยู่ต่างประเทศ หากไล่เลียงพระเกจิอาจารย์ในปัจจุบันต้องขออนุญาตกล่าวอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ด้วยเหตุหนึ่งคือ พระเกจิอาจารย์ที่สูงด้วยอาวุโส นะก็ได้ละสังขารค่อนข้างเยอะจนปัจจุบันเนี่ย พระเกจิอาจารย์ในช่วงอายุประมาณ60หรือ50ปลายๆหรือ60ต้นๆเนี่ย ต้องยอมรับว่า ศรัทธาหนาแน่นมากๆกลุ่มลูกศิษย์หนาแน่นมากๆและท่านเมตตามากๆ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่าคือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์จากอดีตสู่ปัจจุบันวัตถุมงคล ทุกรุ่นจริงๆท่านสร้างวัตถุมงคลค่อนข้างเยอะนะฮะต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่ามีตั้งแต่พระยุคต้นมีตั้งแต่เครื่องราง และถ้าย้อนไปอดีตจริงๆเลย ก็จะมีเป็นวัตถุมงคลในรูปแบบอื่นๆเช่นรัชกาลที่5หรือว่าเป็นรูปอื่นๆจนมาเข้าสู่ในรูปแบบของที่เป็นเหรียญที่ระลึกหนังสือเล่มนี้ทำได้ดีมากๆไล่เลียงไปจน เรียกว่าถ้าเป็นเนื้อโลหะและใช้คำว่าเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยไม่ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่ไม่ว่าเป็นหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ หรือว่าเป็นเหรียญพระนาคปกปี 2560 ครบถ้วนครับเล่มนี้เล่มเดียวครบถ้วนกระบวนความเรียกว่า ถ้าไล่เลียงมาจนจบเรื่องเหรียญเนี่ยเล่มนี้ต้องมีไม่ว่าเป็นเหรียญพระปิดตาหรือว่าเป็นอะไรเล่มนี้ต้องมีจะมีจำนวนจัดสร้าง จะมีเนื้อหาต่างๆมีข้อมูลบางส่วน ของการจัดสร้างจนหลังสุดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าหลังสุดให้ดูนิดนึงคือเป็นพระปิดตาลอยองค์รุ่นเงินล้านปีพ.ศ.
2561 ซึ่ง จะมีเนื้อถ้าผมจำไม่ผิดพลาดเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะถ้าท่านเช่า บูชาหรือโทษนะครับว่า หนังสือเล่มนี้ จะมีพระปิตารุ่นนี้ให้ ที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดหรือนำมาเล่าให้ฟัง หนังสือเล่มนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2561 ช่วงกลางๆปีช่วงเดือนกรกฎาหรือว่า ช่วงเดือนเกิดหลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อวันคล้ายวันเกิดของท่านคือ 16 กรกฎาคมท่านเกิดปีพ.ศ. 2504 รายละเอียด ต้องศึกษาจากในหนังสือเล่มนี้รับรองครับว่าไม่ผิดหวังใช้คำว่าขอบคุณในน้ำใจไมตรีของน้องต่ายหรือว่าคุณต่ายเชียงแสนผู้เรียบเรียงบรรณาธิการหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นแขกรับเชิญในช่วงระยะเวลาของการทำช่อง YouTube ในช่วงโควิดซึ่งไม่สามารถจะเดินทางหรือออกไปพบปะกันสัมภาษณ์กันในรูปแบบที่เป็นปกติวันนี้น้องต่ายเชียงแสนมีคลิปจากใจผู้จัดทำหนังสือถือว่าให้เกียรติพี่คนนี้แล้วก็ นำคลิปมาว่าหนังสือมีความเป็นมาอย่างไงลองฟังจากใจผู้จัดทำ ลองฟัง ถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์คนหนึ่งและถือว่าเป็นสายตรงขออนุญาตใช้คำนี้ ที่มีน้ำใจและให้ข้อมูล ให้รายละเอียดต่างๆเสียสละเวลาในการทำหนังสือ การทำหนังสือเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่านอกจากความรู้ที่ต้องมี นอกจากความสนใจนอกจากความใส่ใจแล้ว ผมถือว่าคนทำหนังสือทุกคนมีน้ำใจ ทำเป็นวิทยาทานเพื่อให้ใครต่อใครได้รู้ในสิ่งที่ตนรู้แล้วไม่เก็บไว้คนเดียว และที่สำคัญยังการเป็นการเผยแพร่ บารมีหลวงพ่อหลวงปู่ ที่ตัวเองนับถือ ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างในสากล และวันนี้ เล่าเรื่องพระตอนหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อย่าลืมนะครับวัตถุมงคลของท่าน สร้างด้วยความเมตตา สร้างสาธารณประโยชน์มากมายมีติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลอยากรู้รุ่นไหนสร้างกี่เหรียญเนื้อไหนเป็นยังไงลายมือท่านงดงามมากความเมตตาของท่านว่ากันว่า เหรียญไม่ว่าเนื้ออะไรเกินครึ่งท่านเมตตาจารย์ให้ แล้วลายมือท่านสวยมากอักขระแล้วไม่ได้จานน้อยๆนะครับ บางทีจาน1แถว2แถว3แถวพร้อมกับลายเซ็นฉายาทางธรรมของท่านคืออติสักโขท่านจะเซ็นอย่างนี้รวมทั้งคำอวยพรเหรียญบางอันท่านจะเขียนรวยแน่นๆ เป็นคำมงคลบางอันจะเขียนภาษาจีนตัวฝาต้าไฉ บางอันเขียนมั่งมีสีสุขและอีกหลากหลายครับล้วนแล้วแต่แสดงออกถึงความมีเมตตาวันนี้กับตอนหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ขอบคุณทุกท่านที่ให้ข้อมูลโดยเฉพาะน้องต่ายเชียงแสนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และเป็นที่น่ายินดีและขอบคุณว่าผู้ติดตามช่องนะฮะเกิน 1,000 คนแล้วด้วย การติดตามนะครับยังไงต้องขอบคุณมากอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆจากเล่าเรื่องพระขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมต่ายเชียงแสนนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำหนังสือเกี่ยวกับพระเครื่อง สักหนึ่งเล่มนะครับเป็นหนังสือของพระภาวนา วิสุทธิโสพลหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโข เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามเจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวง อำเภอพะวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ3ภาษานะครับ มีภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเพราะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งคนจีนคนมาเลเซียคนสิงคโปร์คนฮ่องกงนะครับหลากหลาย ทางผมและทีมงานก็เลยมีแนวคิดที่จะทำหนังสือเป็น3ภาษานี้ขึ้นมา รวบรวมข้อมูลประวัติของเหรียญต่างๆอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ใช้เวลารวบรวมค่อนข้างที่จะ ยาวนานพอสมควรนะครับถึง2ปี กว่าจะได้เป็นหนังสือ3ภาษาเล่มนี้ออกมานะครับ และยังไงขอฝากติดตามรับชมผ่านในรายการเล่าเรื่องพระ โดยพี่สมบูรณ์เตียวเจริญชัยหรือที่เรารู้จักกันในนามของร้านเฟอร์นิเจอร์นายฮออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ